มาดูวิธีการตัดผมย้อนนะ ลูกค้าเนี่ยเป็นผมย้อนนะ ชี้ตรงตั้งแต่ราชบุรีมาเนี่ย ลูกค้าเป็นคนราชบุรีด้วยผมย้อนเราจะทำไง ช่างใหญ่ออกแบบให้มีรากไทรอะนะเป็นทรงเสย แต่ว่ามันก็จึงย้อนลูกค้าไม่ชอบถ้างั้นเราเสนอตัดสั้นแต่ลูกค้าโอเค นะครับแล้วก็ ตัดเลย วิธีการตัดผม สั้นมันมีการตัดหลายๆวิธีนะ ที่ช่างใหญ่ตัดอยู่นี่ก็คือเป็นเทคนิค over scissor comb cut หรือว่า scissor over comb ก็ได้นะ พอย ทอยมัน ทอยมัน หนาไป ตัดออกครับ พอย เอาหวีดันขึ้น ตัดผมย้อนทิ้ง เทคนิคนะเราตัดให้มันสั้น ลงไปอีกก็ได้นะ ทีนี้ เราวางแผนยกทุยเป็นทุยกลางใช่ไหม มีรากไทรแต่รากไทรตอนนี้ไม่มีแล้วเพราะฉะนั้นต้องยกทุยขึ้นไปอีก ยกทุยขึ้นไปอีกนะ ไม่งั้นทุยมันจะเป็นทุยต่ำนะทีนี้พอเราตัด หางออกแล้วเนี่ยจากทุยกลางมันจะเป็นทุยต่ำ เพราะฉะนั้นก็ต้องยกเป็นทุยเลย เป็นทุยสูง ไฟบังคับนะ เราอาจจะตัดผมสองรอบ ก็จะไปโกรธเคืองลูกค้านะครับเพราะว่า ลูกค้าเขาก็ไม่รู้หรอกว่า ตัวเองเหมาะกับอะไรแต่ช่างเราต้องมองให้ออก มองให้ทะลุปูโป่งมองให้ชัด เนาะ นะ พอย เนี่ยตัด ฝั่งที่ตัดเสร็จแล้วกับฝั่งที่ยังไม่ตัดเห็นไหม ไถทิ้งด้วย clipper ตัดผมย้อนทิ้งอ่ะ นะ ถ้าเราใช้อะไร ถ้าเราใช้เจ้าปัตเตอร์เลียนหรือรองฟันตัดมันก็จะแข็งไปนะ แล้วก็มาลดความแข็งกระด้างด้วยกรรไกร นะ ตัด ตัด ก็พอ ประมาณนี้ แล้วก็สไลด์ออก แต่งเป็นรูปตัวยู ตัดแค่นี้ ก็สวย สวยหวาน เป็นธรรมชาติ อย่าลืมนะว่ายังมีจรอยู่นะข้างๆ พยายามตัดให้มันรับจรเนี่ย ถ้าเราไปไถสั้นๆกระด้างไปเนี่ยมันจะไม่กลืน มันจะไม่เป็นธรรมชาตินะ ถ้าเรา ทำเทคนิคไม่ไหวแล้วก็ฟันปลา point cutting เข้าไปเนี่ยเฉพาะจุด ที่มีความหนาทึบนะ ลดตอผมมันออกนะ ก็ฝากด้วยสำหรับเทคนิคการตัดผมนะครับ เดี๋ยวจะเรียนเป็นทรง ทั้งผมชายผมหญิงก็ติดต่อเข้ามา ที่ Line @KASEM อ่านว่าเกษมและ Facebook Fanpage กำเนิดซาลอน ไม่มีตังเรียนไม่มีโอกาสเรียนก็ ไปดูฟรีใน YouTube ช่องกำเนิดซาลอนสอนตัดผมฟรีนะ ดูฟรีอย่างเดียวดูให้เต็มที่เลย ถ้ามีกำลังจะสอนฟรีนะ แต่ไม่รู้เมื่อไหร่บอกไม่ได้ สหกรณ์ก็จะตั้งบริษัทก็ตั้ง หรืออะไรอีก สมาคมก็ตั้งแล้ว นะ ทั้งการกุศลทั้งธุรกิจใช่ไหม ก็ดูมาดูกันว่าปีนี้จะมีอะไรใหม่ๆ ให้ทุกคนได้เรียนรู้นะ วันนี้ก็ขอบคุณลูกค้าชื่อคุณอะไรครับเนี่ย
ไข่มุกค่ะ
คุณไข่มุกไข่มุกอันดามันหรือไข่มุกอ่าวไทยครับเนี่ย
<laughs> อันดามันดีกว่ามั้ง
<laughs> โอเค
<chuckles>
ขอให้ท่านสุขภาพแข็งแรงเดินทางกลับบ้านปลอดภัย
ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณค่ะ
นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่า ลูกค้าจะพอใจไหม มีสองคำตอบมันไม่ yes กับ no
อืม ดีค่ะดี
yes หรือ no
Yes ค่ะ
yes แล้วก็โอเค
โอเค
นะพอดีไหม
ค่ะ
สบายใจแล้ว
ค่ะ
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับบ๊ายบายลาไปก่อน